ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถือกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยคำสิงหาผู้อำนวยการโรงเรียนมัทราช
สวัสดีครับ ผมนายวิสารสิงห์คง ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบุ่งหวาย
อ่า ดิฉันชื่อนางสังวาล วงใหญ่ค่ะ ตำแหน่งก็คือพศสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรพินันทีคำแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเกษม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอำพรลาชุดี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนเกษมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอดุลลักษณ์ ภูลพันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่างอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอมรานาจอมเทียน ตำแหน่งครูพศสามชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนยาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภณีวงศ์เจริญ ตำแหน่งครูพศสามชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังยาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาพันแสนพันแสนแก้ว ตำแหน่งครูพศสามชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าลาด
สวัสดี
ค่ะ ดิฉันนางลำยอง มูลศรีกลังศรี ตำแหน่งครู คศสาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทลาด
ผมรู้สึกภูมิใจตั้งแต่เป็นสายสอนมาก็ได้ทำประโยชน์ตาม อุดมคติ ในวัยที่ย่างเข้า หกสิบเอ็ด ปีที่เกษียณ ในราชการทุกคนต้องเจอ ก็ มีความคิดว่า ถึงเวลาที่เหมาะสมสมควรส่วนหนึ่งที่ทำให้ที่จะวางหายไปแล้วก็ช่าง แต่ว่าเรายังมีหน้าที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ ให้กับเด็กให้กับชุมชน
ความภาคภูมิใจ ในชีวิตรับราชการครู เนื่องจาก ในสมัยวัยเด็ก ได้รับการเลี้ยงดูจากผู้ปกครอง ญาติญาติที่มีอาชีพครู เมื่อเข้าสู่วัยเรียน ก็ได้รับการสนิทสนมจากคุณครูที่ปรึกษามาโดยตลอด จึงรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ในที่สุดก็สามารถสม ดังหวังได้เป็นครู ดังตั้งใจ ข้อคิดในการทำงาน ร่าเริงแจ่มใส สนุกกับงานให้ได้ และรักองค์กร ฝาก รุ่นน้องๆที่จะเกษียณต่อไปในข้างหน้า ได้ยึดมั่น และตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
ค่ะ อ่าความภูมิใจนะคะในอาชีพครูก็คือดิฉัน อ่าสอนเด็กตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีความรู้สึกภูมิใจคือได้สอนเด็กให้อ่านออกเขียนได้ จนกระทั่งเกษียณค่ะ อ่าส่วนความรู้สึกในวัยเกษียณก็คือ อ่าไม่อยากออกละส่วนมาก อยากอยู่ต่อแต่ว่า อ่า แต่ว่ารัก รักเด็กมากค่ะ ก็ใจให้หาย แต่ในความภูมิใจตัวเองก็มีคือภูมิใจว่าได้สอนจนหมดเกษียณค่ะ ข้อคิดนะคะ ข้อคิดเนี่ยนี้ก็คือกลัวทำไมงานหนักถ้ารักชีวิตครูค่ะ ขอบคุณ
ความภาคภูมิใจในเป็นครูนะคะ ดิฉันตอนเด็กๆ ดิฉัน รักคุณครูมาก เป็นคือสมัยนั้นนะคุณครูจะลงจากรถไฟ ท่านจะไปคือเรียนที่โรงเรียนบ้านบุ่งหวาย คุณครูท่านจะลงจากรถไฟเดินไปที่โรงเรียน ดิฉันก็บ้านอยู่หน้าโรงเรียนหน้าสถานีรถไฟก็เขาแอบดูว่าเออก็ไปส่องดูว่าเมื่อไหร่รถไฟจะมา แล้วก็จะวิ่งตามคุณครู ท่านก็จะสอน เดินตามท่านไปท่านก็จะสอนไปด้วย โตขึ้นดิฉันจะเป็นครูให้ได้เลย แล้ววันหนึ่งก็มาถึง ฉันสามารถที่จะเป็นครูสอบเป็นครูทำให้ดิฉันมีความภาคภูมิใจมาก
ความภาคภูมิใจในการ เป็น คุณครู เป็นข้าราชการตัวอย่าง แล้วก็ได้ฝึกสอนนักเรียนจนได้รับรางวัล การท่องอาขยาน ระดับพหนึ่งถึงสามระดับชาตินะคะแล้วก็ ตอนก่อนวัยเกษียณนี่ค่ะรู้สึกว่าใจหายเหมือนกันนะคะที่ต้อง จากลูกๆนักเรียนและ จากเพื่อนๆร่วมงานไปรู้สึกว่าใจหายมาก
สำหรับความภาคภูมิใจในตัวของดิฉันนะคะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่สูงส่ง มีความรักความศรัทธาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะคะ จำความได้ว่าตอนที่เล่น เล่นกันกับเพื่อนๆตอนสมัยอยู่ชั้นประถมศึกษานะคะ จะเล่นเป็นครูนะคะ บทบาทเป็นครูอย่างเดียวค่ะ อย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะคะ มีความที่เรา ชอบแล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นครู ตัวเองก็เลยได้เป็นครูสมใจอยากจะความรู้สึกมันก็กึ่งดีใจแล้วก็กึ่งเสียใจกึ่ง อะไรอาวรณ์นะคะ ก็คือ
จะมาพูดถึงความรู้สึก ที่ได้เป็นครูก็มีความรู้สึกมากภูมิใจในตำแหน่งภูมิใจในอาชีพ แล้วก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยากจะสอนเด็กนักเรียนให้เป็นคนดี แล้วทีนี้ความรู้สึกในวัยในในวันที่จะเกษียณก็มีความใจหายนะคะเมื่อเมื่อถึงเวลาที่เขาจะให้หยุดหรือว่าให้พัก ในการรับราชการไปนะคะข้อคิดก็คือตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนค่ะ
ความ ภาคภูมิใจในอาชีพครูนะคะ ก็คือการที่ได้เห็นลูกศิษย์เป็นคนที่มีคุณภาพ มีอนาคต สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ข้อคิดในการทำงานนะคะ ก็คือการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ให้ ดีที่สุดและเต็มความสามารถเต็มเวลาค่ะ
ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจในอาชีพครูและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ดิฉันจึงมุ่งมั่นและตั้งใจสอนเต็มความสามารถ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน เหมือนที่เรามุ่งหวังกับลูกเรา เรารักนักเรียนเหมือนเป็นลูกของเรานะคะ ในวัยเกษียณ หกสิบ ปี รู้สึกใจหาย แต่ก็ก็ภูมิใจว่าเราได้ได้ทำหน้าที่ และทุกๆวันที่ที่ที่เราได้รับมอบหมาย
ความภาคภูมิใจในอาชีพครู อาชีพครูนะคะ เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคะ เพราะได้เป็น อาชีพที่ให้ความรู้กับลูกศิษย์กังวล แล้วก็ภูมิใจนะคะในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วก็มีความดีใจ ในหน้าที่การงานของตนเองและก็คิดข้อคิดในการทำงานนะคะก็ ขอฝากนะคะขอฝากน้องๆลูกๆนะคะต่อไปนะคะในการทำหน้าที่ของครูของเราก็คือทำทุกวันให้ดีแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
ต่อแต่นี้ ให้เธอนั้นจงกล้าแกร่ง ยืนด้วยแรงกำลังใจ และศรัทธา ภาพเก่านั้นให้เป็นแค่ฝันที่ผ่านมา หยดน้ำตาฉันจะมาแนบซับดวงใจ เกี่ยวสายรุ้งถักทอคล้องใจให้เธอ รักเสมอ ให้เธอนั้นจดจำไว้ รอยยิ้มนั้น ให้เธอต้อนรับวันใหม่ เกี่ยวดวงใจ สองเราก้าวไปพร้อมกัน จะยากเข็น ให้เธอนั้นจงแข็งแกร่ง ถึงไร้เรี่ยวแรง ให้รู้ว่ายังมีฉัน แม้เส้นทางมืดมิดไร้แรงแสงจันทร์ ประกายแห่งฝันฝากดาวดวงนั้นจากฉันให้เธอ